สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมโชคคนบ้านๆการเกษตรนะครับ นี่วันนี้พามาดูมะนาว แป้นทวายโคตรดก อายุหกเดือนแล้วนะครับเนี่ยมีลูกแล้ว นี่ อ่าได้ติดดอกตั้งแต่อายุห้าเดือนนะเนี่ยผ่านไปหนึ่งเดือนลูกประมาณนี้ นี่นะครับเพื่อนๆนี่แป้นทวายโคตรดกนะ นี่ มีลูกแล้ว หกเดือนนะเนี่ยลูกโตประมาณนี้ หลังจากที่ติดดอกห้าเดือน แล้วก็ อายุมะนาวหลังจากลงปลูกเนี่ยหกเดือน ก็ หนึ่งเดือนหลังจากติดดอกก็ได้ลูกประมาณนี้ เอ่อเท่าไหนได้ ก็ประมาณถ้าเป็นท่อ พี วี ซี อ่าประมาณสี่ห้าหุ่นได้ นี่นะครับเพื่อนๆนะนี่แป้นทวายโคตรดก นี่ นี่นะนี่ก็มีหลุดร่วงบ้างนะนี่ หลุดร่วงเป็นลูกนะ ก็เป็นเรื่องธรรมชาติเป็นเรื่องปกตินะเพราะว่าช่วงนี้ บ้านผมเนี่ยทางใต้เนี่ย ฝนตก ชุก ก็ เข้าช่วงหน้าฝนแล้วนะนครศรีบ้านผมนะ ทางภาคตะวัน ออกส่วนถ้า ภาคภาคใต้ภาคตะวันตกเนี่ยก็จะเข้าสู่หน้าแล้ง นี่บ้านผมตก ไปจนถึง ปลายปลายเดือนธันวาคม ถึงจะเข้าปลายฤดูฝนนะทางนครศรีนะครับทางภาคตะวัน ทางใต้ฝั่ง ตะวันออก นี่ นี่นะ เป็นทวายโคตรดก ไปดูอีกต้นหนึ่งนะครับนี่ นี่ดู นี่เป็นตรงนี้เลย ดูกระโดงนี่เขาบอกว่า กิ่งกระโดงไม่มีลูก นี่แต่ว่าของผมมีนะนี่ดู มีลูกแล้วแป้นทวายโคตรดก นี่นะครับ มีคนแนะนำท่านผู้ชมหลายท่านนะ แนะนำว่าสมควรที่จะเอาลูกออก เพราะจะทำให้ต้นโทรมแต่ของผมลองไว้ดู ว่าแป้นทวายโคตรดกเนี่ยสามารถไว้ลูกไว้ได้ไหมปีแรกเลยครั้งแรก ติดลูกห้าเดือนเนี่ย ก็มาพิสูจน์ทราบกันในอนาคต ก็ ผมจะทยอยทำคลิปให้ท่านผู้ชม ทุกท่านได้ชมกันว่าจะอยู่ได้ไหม จะตายไหมจะโทรมทรุดโทรมขนาดไหนถ้าเราไว้ลูก ตั้งแต่แรก ที่เป็นครั้งแรกเลยแล้วก็ไว้ยาวไปเลยนี่ครับ ว่าต้นจะมีปัญหาทรุดโทรมอย่างไรหรือไม่ประการใดก็ มาติดตามไปพร้อมๆกันนะครับนี่ดู กระโดงเลยนะครับเนี่ย นี่นี่นี่ดูดูดู นี่นี่ครับ นี่นี่อยู่ข้างบนเลย นี่ นี่นะ ดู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  โอ้โห เป็นตะวันโคตรดกนะเพื่อนๆนะนี่ดู นี่ก็เป็น นี่ มีท่านผู้ชม สอบถามมาว่าใส่ปุ๋ยยังไง ก็ผม กล่าวบอกกล่าวมาโดยตลอดนะของผมจะใส่ทุกอาทิตย์ อาทิตย์ละหนึ่งครั้งนะของผมเนี่ยหนึ่งช้อนชาเพราะว่า ทำไมถึงใส่น้อยบางบางท่านถามมา ผมบอกได้เลยว่ามันอยู่ในท่อยาง เนี่ย แล้วก็เราใส่ใส่ทุก อาทิตย์อาทิตย์ละครั้งเนี่ยหนึ่งช้อนชา ก็จะอยู่ในนี้ตลอดปุ๋ยไม่ได้ออกไปไหนไม่เหมือนกับเราปลูกลงดิน นี่นะเพื่อนๆนะนี่ดู นี่รอยยางสองเส้นสองเส้นนะ นี่ อันนี้หนึ่งอันนี้สองนะ โอเคมารวมกันนี่มีบัวบกด้วยก็ผม บัวบกนี่ก็สามารถนำมารับประทานได้ นี่จิ้มกับน้ำปลา ใส่มะนาวไปนิดๆขวาน พริกเข้าไป จิ้มอร่อยมากนี่ นี่นะ หนึ่งช้อนชาต่อหนึ่งอาทิตย์ นี่แล้วก็ถ้าเกิดปุ๋ยพอหรือไม่พอเราก็สังเกตใบเอาได้นะถ้าใบเหลืองๆเราก็เพิ่มได้ ถ้าใบเขียวเข้มแสดงว่าพอ ใส่เราใส่ได้ปริมาณพอดีแล้วก็ใส่ได้ ทุกอาทิตย์นะ เหมือนว่าอาทิตย์นี้ดูใบเหลืองๆก็เพิ่มไปสองช้อน เป็นสองช้อนชา ส่วนของผมเนี่ยทุกอาทิตย์เพราะว่าอาทิตย์ละ หนึ่งช้อนชาของผมเนี่ยบางทีผม มีการฉีดพ่นทางใบบ้าง แล้วก็มีการใช้ไตรโคโดมาบ้างเนี่ย นี่นะ ก็ทำให้มีลูกแบบนี้ ส่วนสูตรปุ๋ยที่ใส่ช่วงแรกๆผมก็ใส่ตัวหน้าสูงนะ นี่ ใส่ตัวหน้าสูง สลับกับสูตรเสมอ บางทีก็ใส่รวมกันไปเลยปน เอาหนึ่งส่วนต่อหนึ่งส่วนมาคลุกเคล้าเข้ากัน แล้วก็ใส่เลยหนึ่งช้อนชา นี่ บัวบกเต็มเลยครับนี่เพื่อนๆทานอร่อยมากบัวบก นี่นะ หกเดือนเนี่ย ตั้งแต่ลงปลูกมีลูกได้ขนาดนี้ นี่ เท่าเท่านิ้วโป้งเอาวัดกับนิ้วโป้งได้ไหมนิ้วโป้งเรา นี่ครับนิ้วโป้งกับผมกับผมนะ นี่ประมาณนี้ หลังจากที่ติดดอกไปหนึ่งเดือน นี่ ก็ ความโตก็เท่าๆกันนี่ ประมาณนิ้วโป้งนะนี่ เดี๋ยวให้ดูนิ้วโป้ง นี่นะครับเป็นทวายโคตรดกนะ ห้าเดือนออกดอก หกเดือนก็ลูกประมาณนี้ นี่ ท่านผู้ชมบางท่าน ส่งกำลังใจมาให้ผมว่า ออกลูกช่วงนี้จะได้ขาย ในราคาแพงช่วงหน้าแล้ง ผมก็ ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ให้กำลังใจ จะได้ราคาดีก็จะได้ปรับปรุง พัฒนาให้ดียิ่งขึ้นต่อต่อไป นี่นะครับ โคตรดกนะเป็นทวายโคตรดก นี่ ปลูกในล้อยาง นี่ครับ สองเส้นนะ นี่ส่วนวิธีทำผมก็ ลงคลิปไว้แล้วนะ ส่วนปุ๋ยทางใบที่ผมใช้ผม บำรุง ผมก็ใช้นี่เลย นี่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง แล้วก็มี เอ่อนี่ มันก็แสงเหมือนกัน แล้วก็มี ใช้ ใช้เวอร์เพน ไม่ทราบเอ่ยได้หรือเปล่า ใช้เวอร์เพนปากคู่หูมหัศจรรย์นะสามเกลอ เพราะผมใช้ พ่นทุเรียนพอเหลือๆเนี่ยผมก็มาพ่น ให้กับมะนาว ส่วนยาป้องกันกำจัด แมลง เพลี้ย ที่จะเข้ามาทำลายสวนมะนาวของเราก็มีน้อยนะ ไม่เหมือนกับทุเรียน ถ้าจะป้องกันกำจัดผมก็ใช้ บาเมกติน ควบคู่ กับ ไทอะมินอกแซม เพื่อป้องกัน เพลี้ยและหนอน ส่วน หนอนเนี่ย บาเมกตินเขาจะเก่งเรื่องหนอน ส่วน ไทอะมินอกแซมเนี่ยก็จะเก่งเรื่องเพลี้ย นี่ ก็ฉีดพ่นอาทิตย์ละครั้ง นี่ดูกับเพื่อนๆดูนี่ไม่รู้นะเท่ากันเท่านิ้วโป้งเหมือนกันนี่ นี่ครับนี่นิ้วโป้ง หลังจากที่มีดอก ผ่านไปหนึ่งหนึ่งประมาณหนึ่งเดือนนี่มีลูกเท่านี้ นี่ตอนนี้ยังไม่มีลูกนี่ นี่แตกเริ่ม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 แตกแล้วนี่ ยังไม่ออกลูกต้นนี้มีอยู่ต้นเดียวทั้งมีผมมีอยู่สิบต้นนี่ต้นนี้ต้นเดียวที่ยังไม่ออก อ๋อนี่ไงแตกร่วงไปแล้วนี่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  เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกหนัก นี่นี่นี่มีมีเหมือนกันแต่ว่ามีน้อยมากต้นนี้ ร่วงไปแล้ว มาดูต้นนี่ ต้นนี้ก็เป็นแล้วนี่นี่นี่ นี่นะ ต้นนี้จะเล็กกว่า ก็เพิ่งเริ่มเริ่มออกดอก นี่กิ่งนี้ผมได้ตอนเพื่อจำหน่ายนะเพื่อนๆ ท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจกิ่งพันธุ์ก็สามารถติดต่อมาได้นะ ผมขายอยู่กิ่งละสองร้อยนะ แล้วก็ ท่านผู้ชมที่ได้สั่งจองไว้นะ ผมก็จะ ทำการส่งให้อีก ประมาณอันนี้ได้ ผมตอนไว้วันที่สิบ ตุลาคมนะ วันนี้วันที่สิบหนึ่งเดือนเดี๋ยวจะปล่อยให้รากเขาแก่อีกสักนิดนึง แล้วก็จะส่งให้นี่นะเอากิ่งนี้เลยที่ว่า ท่าน ผู้ชม ที่สั่งไว้หนึ่งกิ่งนะเนี่ย ละสองร้อยพร้อมส่งนี่เอากิ่งนี้ไปเลยส่งให้ไปเลยนี่เอาทั้งเป็นลูกแบบนี้เลย นี่ เอาแบบนี้ไปเลยเอาแบบนี้ครับมีลูกไปเลยนี่แบบนี้นี่ดู กิ่งนี้ก็มีนี่มีดอก นี่ เอากิ่งนี้ไปเลยลูกเต็มเต็ม นี่ฝั่งนู้นก็มี นี่นะสองร้อยบาทกิ่งนี้ นี่ กิ่งละสองร้อยยังเหลืออยู่ประมาณ หนึ่งสองสามสี่ นี่ดู ออกรากแล้ว หนึ่งสองสามสี่ห้านะเหลือประมาณอยู่สี่กิ่งแล้วนี่ดูเพื่อนๆสมาชิกเห็นรากไหม นี่นะยังขาวอยู่ เดี๋ยวเราใจเย็นอีกนิดนึงจะทำการส่งตัดแล้วก็ส่งไปให้นี่ ออกรากแล้วนี่ นี่นะครับท่านผู้ชมที่สั่งจองไว้ใจเย็นๆนะครับอีกไม่นานเกินรอเดี๋ยวจะส่งให้ให้รากเขา เข้มอีกนิดนึงนี่ยังเป็นสีออกขาวๆเป็นสีน้ำตาลน้ำตาลอีกนิดนึง จะทำการส่งให้ทันที สั่งจองก็ประมาณ เอ่อหนึ่งเดือนกว่าๆแล้ว เดี๋ยวจะทำการส่งให้นะใจเย็นๆนะครับท่าน ลูกค้า ผู้แสนดีทุกท่านนะ นี่เหมือนกัน ก็เหลืออีกสี่กิ่งนะครับเพื่อนๆนะ ถ้าท่านใดสนใจก็เบอร์โทรผม แปะไว้ที่ใต้คลิปนะนี่นี่ก็เริ่มเป็นดอกแล้วก็ร่วงเพราะว่าฝนตก นี่ นี่นะเหลือประมาณต้นนี้ก็เป็นดอกแล้วนะนี่ นี่ นี่นะเหลือประมาณสามกิ่งนะต้นนี้นะเป็นเพื่อนนะกิ่งละสองร้อยนะนี่ นี่เป็นเป็นลูกแล้วกิ่งนี้ก็เป็นลูกกิ่งตอนกิ่งตอนก็เป็นลูกนี่ดู นี่นะ ผมจะไล่ยาวๆมาเลยนี่ดูเอากิ่งนี้ไปเลยเอาเป็นทั้งเป็นลูกแบบนี้เลย ถ้ามันเกิดหลุดร่วงก็ไม่เป็นไรเพื่อน เดี๋ยวมันก็ออกลูกมาใหม่เพราะเคยเป็นลูกแล้ว ยิ่งดีเลยไอ้ต้นกิ่งไหนที่เคยเป็นลูกแล้วเนี่ย พอไปปลูกสักพักเนี่ยเขาก็แตกดอกออกมาใหม่เหมือนเดิมนี่ นี่นะ นี่ก็เป็นลูกนี่กิ่งนี้นี่ กิ่งเป็นลูกแบบนี้สองร้อยนะนี่ดู ผมขายให้ กาเป็นกันเองนะแต่กา เป็นกันเอง ยังเหลืออีกสี่กิ่งนะเพื่อนๆนะกิ่งละสองร้อยท่านใดสนใจก็ โทรสอบถามได้นะ เบอร์โทรจะแปะไว้ที่ใต้คลิปนะครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์ให้กับท่านสมาชิกทุกท่าน ขอขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามและติดตามดูผมจนจบทุกคลิป สุดท้ายนี้ขอกล่าวคำว่าสร้างจุดดีมีจุดเด่นเน้นจุดต่าง สวัสดีครับ